มื้อนี้จะมาแนะนำวิธีเข้าหัวใครที่เข้าหัวบานหัวเงื่องหัวบิดหัวเบี้ยวเข้าหัวและบ่งามเข้าหัวและบ่สวยเนาะเข้าหัวแล้วโอ้ยหัวบานมาเบิ่งคลิปนี้กันได้เลย อันนี้ L ยี่สิบเก้าเด้อทุกคนเด้อจะเป็น L ยี่สิบเก้า L ยี่สิบสี่ L สามสิบสอง L สามสิบแปด L สี่สิบเท่าใดก็แล้วแต่คือจะเข้าสูตรนี้เลยเด้อนี่เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้คือกระดูกกลางมันอยู่ในมองที่เราอยากให้อยู่เลยเด้อทุกคน แล้วก็เราจะแปะไปเลยก็คือพับพับเข้าน้อยนึงแล้วเราก็แปะแปะไปตามบ่อนโค้งของเฮาเนาะที่เฮาโค้งไว้ทุกคนนี่ แล้วก็ยิบไปเลย การเข้าหัวคือบ่ให้ดึงเด้อแล้วก็คอยคอยโค้งสังเกตมือเด้อทุกคนเด้อคอยโค้งคือตามบ่อนขีดเนาะนี่ ผู้ใดที่เข้าหัวและบิดแล้วเบียวแล้วเงิงเด้อสังเกตเบิ่งตัวนี้ เพราะว่าของแม่หนูน่ะ จะสูดขึ้นทุกคนจะคอยจะคอยแบบสูดขึ้นหลังจากฮอดเกล็ดใหญ่ตัวที่หนึ่งทุกคนเกล็ดท้ายเกล็ดข้างเฮาจะยูหัวขึ้นจักหน่อยเนาะยูหัวขึ้นจักหน่อยแล้ว ก็คือปีนปิ้นเกล็ดมาทางเฮาตัวนี้ฮอดเกล็ดก้นตัวที่หนึ่งเฮาจะปิ้นเกล็ดมาทางเฮานี่คอยยิบไปเรื่อยๆเนาะสังเกตมือเด้อ มานี้ เกล็ดก้นตัวที่สองปิ้นออกไปทางนอกทุกคนเวออกทางนอก เกล็ดท้ายตัวที่สองเวออกทางนอกบัดนี้ฮอดเกล็ดท้ายเกล็ดใหญ่ตัวนี้เนาะสังเกตเฮาจะสูด หัวซิ่นเข้าจักหน่อยนี่ผู้ใดที่แบบว่าแอวบานแอวเงื่องเนาะ
ลูกค้า ลูกค้า
แอวเวอร์นี่เราจะสูดตรงนี้ขึ้นจักหน่อย บ่ให้มันเค็งเวลาลูกค้าลงบ่ให้มันจ้อง หลังจากนั้นเราก็เฮ็ดคอยโค้งลงปกติสำคัญคือบ่ดึงเด้อ บ่ดึงบ่หยังเนาะแปะเรียบๆไปทุกคน นี่แล้วก็ยิบไปตามข้องเฮาขีด การยิบไปตามข้องเฮาขีดคือข้องยิบเฮาเลยเด้อเต็งบนข้องขีดเลยเด้อแล้วก็ให้หัวซิ่นน่ะ ลื่นออกจักหน่อย เนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งแล้วก็เฮายิบมาจนหอกมาจนจำกันแบบนี้ นี่จนจำกันแบบนี้ทุกคนนี่นี่แบบนี้นี่ในปึ้มก็มีบอกคือกันจ้ะในปึ้มก็มีบอกคือกันเด้อนี่เราจะยิบ อันนี้ข้องข้องขีดกับข้องยิบมันจะเต่งกันเลยเนาะข้องยิบกับข้องขีดจะเต่งกันเลย นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่ข้องขีดข้องขีดกับข้องยิบเต่งกันเลยแล้วส่วนอันหัวซิ่นมันจะลื่นมาแบบนี้ แล้วให้ตัวนี้เลื่อมกันจักหน่อย เห็นบ่เลื่อมกันจักหน่อยนี่เราก็ยิบมาจนชุดแล้วก็เอาออก แล้วเราก็จะมาตัดแบบสีทุกคนตัดออกเนาะเพราะว่าบ่ให้หัวมันหนาเด้อทุกคนเด้อเราจะบ่จงไว้ ถ้าจงไว้มันสิขี้ลายตัดไปจนสุด ตัดบอนข้างเกล็ดน้อยทางนั้นมาหอดข้างเกล็ดน้อยทางนี้เนาะนี่อันนี้เป็นเกล็ดนาเกล็ดน้อย ตัวนี้เป็นเกล็ดใหญ่ และวันนี้ขั้นตอนสำคัญสุดๆเออขั้นตอนนี้จะสำคัญสุดๆคือขั้นตอนใส่หัวแข็งเราจะแป้หัวซิ่นทุกคนให้มันเพียงผืนซิ่นก็ให้เพียงเห็นบ่มันเพียงกันแบบสิบ่ให้อาให้เงืองให้บิด แล้วเราจะเอาหัวแข็งลง อันนี้เลื่อมกันจักหน่อยเห็นบ่บนหัวเลื่อมกันจักหน่อยจะเอาหัวแข็งกลายไปจักหน่อย แล้วจะเอานี่นี่นี่เห็นบ่จะเอาหัวแข็งเป๊ะเทิง <coughs> แปะเทิง สำหรับหัวแข็งแม่หนูจะใช้รุ่นดีเนาะตัวนี้จะหนาเห็นบ่ตัวนี้จะบางแห้งเบิ่งใส่กันก็ได้นี่เบิ่งใส่กันจะเป็นแบบนี้แม่หนูจะใช้ตัวนี้เนาะตัวนี้จะแพงกว่า ตัวนี้นะอันเพราะว่ามันได้ซื้อมาแล้วมันบ่มีแหละได้ใช้ตัวนี้ แต่ว่าถ้าลูกค้าที่มักคักลูกค้าที่แบบว่าอยากได้เปี้ยๆนะแม่หนูจะใช้แต่ตัวนี้อย่างเดียวทุกคนแม่หนูจะบ่ใช้ตัวถึกเลยเนาะแล้วเราจับเข้ามาแล้วก็ เอาจักเต็งไว้ อันนี้หาก็ได้หัวหนึ่งสองหัวนี่แหละใส่นะอันนี้จะได้ประมาณเศร้าป่ายหรือสามสิบเนาะถ้าแอวน้อย มันก็คุ้มค่าได้ทุกคนเลยเพราะว่าก้อนหนึ่งสามสิบห้าพันเนาะหัวสามนิ้วก็สามสิบห้าหัว สองนิ้วเพิ่งก็สามสิบห้าสำคัญสำหรับหัวแข็งนะแม่หนูจะใช้แต่รุ่นนี้ตลอด รุ่นนั้นบ่ค่อยใช้ปีนึงใช้บ่เบิดพอกอได้รุ่นนั้นน่ะ นี่ แล้วก็เฮาจะพับไปแบบซี้จนสุดเด้อทุกคนเด้อก็คือเอาหัวแข็งแปะเทิงข้องยิบเนาะไปขีดหนึ่ง นี่ จนสุดเลยแล้วก็เต่งทั้งเทิงก่อนเฮ็ดแบบซี้เนาะสังเกตมือเฮาจะพับหัวซิ้นลงแบบซี้แล้วก็เอาเต่งหัวแข็งไว้จับหัวแข็งไว้ แล้วก็สูดขึ้นเนาะมือนี้ซี้ตัวนี้จะสูดขึ้น เอาไปแบบซี้จนสุดเลยเห็นบ่นี่ เฮาจะให้หัวแข็งแปะเทิงข้องยิบ ขึ้นไปขีดนึงแล้วเราจะเอาตัวนี้ให้เพียงเพียงเนาะ ทางตีนเป็ดทั้งเทิง นี่ซื้อไปเลย แล้วก็สูดหัวซิ่นขึ้นทุกคน เพราะว่าถ้าบ่สูดหัวซิ่นขึ้น ซิ่นจะเบี้ยวเนาะหัวซิ่นจะเบี้ยวจะบิดเนาะผู้ใดที่แบบว่ามักใส่หัวซิ่นแล้วเบี้ยวบิดเงื่องเนาะ มีปัญหาบ่เรียบบ่งามน่ะ เบิ่งคลิปนี้ได้ เพราะว่าหัวซิ่นน่ะเวลานุ่งจะกอดแอวแห้ง สำหรับเวลานุ่งน่ะหัวซิ่นแม่หนูจะกอดแอวเลย ทุกคนจะบ่เงื่องออกเลยเนาะมันจะติดแอวจะกอดแอวโก้งงามเลย แอวใดก็แล้วแต่แอวใดก็แล้วแต่แอวเท่าใดก็แล้วแต่เนาะแอวน้อยแอวใหญ่ สามสิบสี่สิบเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ ทุกคนสูตรนี้เลย สูตรเดียว สำคัญคือในนี้สูตรตอนยิบทำอิฐเนาะ กับตอนนี้แหละนี่สำคัญคู่ตอนเลยค่ะเบิ่ง แล้วเราก็ตัดเห็นบ่ รุ่นนี้มันจะง่ายเด้เพราะว่าเราบ่ต้อง ไปจีกไปตัดมันอย่างเนาะ มันมีมาให้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว เราบ่ให้ท้อกันเด้อนี่เห็นบ่บ่ต้องท้อกันทุกคน เพราะว่าถ้าว่าท้อกันมันจะหนาเกินไป เราจะตัดให้มันหลุดออกเพราะว่าบนนี้บนเป็น ชิ้นเลื่อมกันเนาะ แล้วเราก็ออกมาตัด ตอนเอาหัวแข็งใส่เราจะเอาพื้นซิ่นไปพุ้นเนาะหลังจากเรายิบแล้วแล้วเราจะเอาพื้นซิ่นมาหาตัวเองเห็นบ่แล้วเราก็ปีนหัวมันเข้าแบบนี้ทุกคน การที่เรายิบหัวแข็งนี่นี่ตัวนี้เป็นตัวที่มาหอดกันเนาะตัวนี้เป็นตัวเริ่มทำอิฐ เราจะแปะเทิงข้องยิบข้องขีดเห็นบ่ข้องยิบ นี่ นี่ ไปขีดนึงทุกคนนี่เห็นบอกไปขีดนึงแบบนี้ตลอดเลย แล้วเราก็จะพับขึ้นพับขึ้นแบบนี้เลยนี่แล้วก็เต่งลงมาตัวเต่งลงมาคือสำคัญชุดเราจะ แล้วก็บอกให้มันถึกบนต่อกลางเด้อนี่เห็นบอกให้ลุดกันจักหน่อยทุกคนนี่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 สำคัญสุดเลยตัวนี้บอกให้มันตัวบนต่อนี่มันมาโค้มกันเด็ดขาดเพราะว่าถ้ามันอยู่บนเดียวกันหัวจะใหญ่หัวจะหนาแล้วมันจะขี้ลายทุกคนโอ้ย <laughs> ลูกค้านุ่งแล้วจะบ่มั่นใจเนาะลูกค้านุ่งแล้วมันจะเงิ่งมันจะมันจะปุงมันจะหนามันจะยากทุกคนนี่ถ้าเอาเฮ็ดแบบนี้แล้วโอ้ยหัวจะเรียบงามแห้งเด้อหัวจะสวย แล้วเราก็หยิบ เต่งไปเลยแม่หนูจะเต่งข้องเทิงเด้อผู้ใดบ่อยากเต่งข้องเทิงก็ได้ อยากเต่งข้องลุ่มก็ได้เนาะ เต่งข้องไปน้ำผืนสิ้นก็ได้ การหยิบทุกคนนี่เราจะซ่อนมือเขาแบบนี้เพราะว่าเฮาอันแปรหัวแข็งมันมันถึกสูตรมาแล้วมันจะง่ายเนาะนี่เห็นบ่มือเฮาจกเข้าไปมันจะมันจะเข้าไปเลยแบบนี้เห็นบ่นี่สังเกตมันจะปีนเข้าไปเลยเนาะโหจะปีนเข้าไปงามๆเลยแบบนี้แล้วเฮาก็ดึงออกจักหน่อยเพราะว่ามันลิบข้าวโพดแล้วตัวนี้เฮาก็ค่อยชูดขึ้นได้ทุกคนเลย สูดขึ้นได้ ตัวนี้เต่ง ถ้าว่าบ่เต่งตัวนี้หัวจะเงื่งเด้อหัวจะเงื่งหัวจะอาหัวจะบานแน่นอนมือตัวนี้ต้องเต่ง นี่สังเกตเอาเข็มปักไว้ แล้วก็ดึงมาคือเก่าดึงมาแล้วก็เอามือจกเข้าไปสังเกตตอนนี้มันยังบ่เข้าเนาะเออมันยังบ่เข้าทุกคนเวลาเราจกเข้าไปปึ๊บมันจะเข้างามนี่ หนึ่งจกเข้าไปสองเอามือลูบเห็นบ่นี่จะเข้างามเลยเนาะจะเข้างามเลยอันนี้แห้งบอนที่แบบว่ามีเกล็ดเลยนี่เกล็ดท้ายเกล็ดใหญ่เกล็ดแอว เกล็ดเกล็ดก้นแล้วตัวนี้สำคัญคือปลาบ่ได้เลยเด้อมือทางนี้เด้อ เราต้องคุ้มไปตลอดเลยถ้าว่าบ่คุ้มปุ๊บ หัวเงื่งขึ้นปั๊บเลยนี่เราจกเข้าปุ๊บเห็นบ่มันจะเรียบงามเลยทุกคนจกเข้าปุ๊บแล้วลูบไปน้ำนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่หัวมันจะแบบเรียบเข้าไวๆเลย เรียบเข้าง่ายๆเลยแล้วก็ป่งเต่งข้องน้อยๆไป ได้เราต้องเอาได้กื้อ นี่ มันจะบ่อาเลยเด้อนี่ดึงมา อันนี้แอลซอกเก้า แอลซอกเก้ากับไข่เนี่ยอยู่ในระดับกลางๆเนาะนี่เห็นบ่มันจะปีนเข้าง่ายๆเลยทุกคนเออถ้าเราเฮ็ดถึกสูตรน่ะเข้าหัวสูตรนี้ง่ายสุดเด้อ แม่หนูก็ลองมาเข้าหลายสูตรคือกัน เข้ายากเข้ายาก ยากแล้วก็เปลืองได้ สูตรนี้น่ะง่ายทุกคนง่ายเป็นสูตรที่แบบว่า เฮ็ดเองเนาะเป็นสูตรที่แบบประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาเอง เพราะว่าสูตรที่ไปเฮียนน่ะ จักแนวใดบ่ฮู้แหละหลายอันประติดประต่อ นี่ แล้วบัดนี้ ถ้าว่าผู้ใดที่เข้ามาแล้วเนาะในนี้มันยุ้มมันเงิงทุกคนวิธีแก้ไขเฮาก็คือดึงได้เอาไปเลยทุกคนเห็นบ่เพราะว่าเฮางาเอายังบ่พอแล้วเฮาก็ เต่งไปเลยเริ่มกันไปเลยนี่ติดไกลๆแน่ประมาณสองข้อมือ ก็ถือว่าแล้วอ้าวได้เบิด แหลังจากนั้นเราจะมาจับเกล็ดใหญ่ข้างเบื้องซ้ายเนาะเพราะว่าลูกค้านุ่งเบื้องขวาให้มันขึ้นหลังจักหน่อย มาจับเกล็ดใหญ่ข้างเบื้องขวาให้มันขึ้นหลังจักหน่อยทุกคน แล้วก็ดึงออกมาแบบซี่เนาะทุกคนดึงออกมาแบบซี่เห็นบ่หัว อันนี้ยังทันได้รีดเนาะหากระยิบแล้วทุกคน หัวมันจะแบบว่าจะงามมันจะบ่เงิงมันจะบ่บาน นี่มันจะแบบซี่แล้วเราก็มาแทกเส้นนี้เลยเนาะเพราะว่ามันมีบอลแทกอยู่นี่อยู่แล้ว เอวลูกค้าเท่าไหร่เศร้าเก้าเครื่องโอ้ยพอดีเป๊ะเลยเศร้าเก้าไปปลายเนาะเศร้าเก้าเครื่องแบบซี่นี่ ลูกค้าเอาสองไซส์ เราก็ขีดลัดไว้แบบซี่เศร้าเก้าอยู่นี่ทุกคนลูกค้ามากวางเลยเออเศร้าแปดอยู่นี่เนาะ นี่ลูกค้ามักเศร้าเก้ากับเศร้าแปดมักสองเอวอันนี้เราก็จะได้สองไซส์เลยแล้วเราก็ยิบลัดไว้ เห็นบ่ทุกคนหัว หัวนี่นี่นี่ทางในทางในก็คือกันทางในก็คือกันเรียบงามงามแต่แต่ตอนยังบ่ทันได้อันนี้แล้วเนาะนี่แบบซี่ทุกคนอันนี้ทางหน้าทางหน้าก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่หัวมันจะแบบซี่นี่ เนาะตอนอันนี้ยังไม่ได้รีดทุกคนอันนี้ขึ้นแล้วแล้วเด้อสำหรับการเข้าหัวสิ้นเนาะในปึ้มก็จะมีบอกคือกัน ผู้ใดที่แบบว่าเข้าหัวบ่ทันจะมีบอกแต่เริ่มโค้งแล้วก็เข้าหัวเนาะเริ่มจากทำอิฐเลยการเข้าหัว คือแม่หนูพาเฮ็ดเลยเต่งหัวแบบซี่แล้วก็มาเริ่มกัน แล้วก็มาตัดออกเนาะตัดออกแล้วก็มาแปะหัวแข็งใส่เห็นบ่แบบซี่แล้วก็มาเต็งนี่นี่นี่มาพับแบบซี่แล้วก็มาเต็งทั้งเทิงนี่คือแม่หนูพาเฮ็ดเมื่อกี้นี่ แล้วก็มาซุกหัวแข็งเข้าเนาะเอาซุกหัวสิ้นเข้า แล้วก็เต็งเห็นบ่นี่มันอย่างต่างๆ ก็จะละเอียดอยู่ในนี้ แล้วแล้วแล้วก็มาปลายเห็นบ่ปลายแบบซี่ก็จะมีวิธีบอก แล้วก็จะมีวิธีใช้คอน้อยเฮ็ดแบบใดบ่ให้หัวย่อบ่ให้หัวอ้าบ่ให้หัวเงื้องเนาะก็จะบอกให้อยู่นี่เลยนี่ แล้วก็ไปรีดไปพับปลาไว้เฮ็ดแบบใดให้มันชื้อมันละเอียดเนาะมันเรียบทุกคนแล้วก็มีชิ้นหัวกอยมีอย่างต่างๆนี่เห็นบอกสำหรับปึ้มโมนี้ก็จะเป็นปึ้มคู่มือที่แบบว่าสำคัญต่อสร้างปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะผู้ใดที่อยากให้ลูกค้า อยากยิบให้ลูกค้าเปี้ยงามนุ่งแล้วมั่นใจใส่แล้วคักทุกคนกอดแอวอย่างต่างๆ ก็ต้องสูตรนี้เนาะเพราะว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ไร้ง่ายไร้สบายนี่แบบสีเลยเด้ออันนี้เป็นลูกค้าขาประจำที่มายิบนำตลอดเนาะอันนี้นะโอ้ยเป็นสิบผืนแล้วทุกคนเฉพาะเดือนนี้นะ <laughs> เฉพาะเดือนเดียวเนาะเป็นสิบผืนแล้วได้มารอบนึงก็สี่ห้าผืนเนาะมาอีกเมื่อกี้นี่ก็สามสี่ผืนป้าตัวโปโปถ้าลูกค้าบ่ติดใจจะบ่มาแน่นอน แล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็จะมายิบแต่ฮานแม่หนูบ่ยิบฮานอื่นเลยเห็นบ่ก็ขอว่าเฮายิบแล้วมันถึกใจลูกค้าลูกค้าจึงกลับมายิบซ้ำเด้อผู้ใดที่แบบว่าอยากมัดใจลูกค้าก็ต้องยิบให้สวยให้งามเด้อทุกคนเด้อสนใจทักเด้อศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า ห้า สี่เนาะเบอร์ WhatsApp หรือว่าทักทาง inbox Messenger ได้ เพราะว่าจะมาปูหอบสุดท้ายในท้ายปีนี้เด้อเบิดแล้วเบิดเลยราคานี้สนใจทักด่วนสนใจจองด่วนนะจ๊ะ